สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พามาหาแม่บัวทองที่ป่าจ้า วันนี้วันหยุดนะคะ วันหยุดเราพาแม่บัวมามัดที่ป่านะคะ หลังมัดของน้องนะคะ คุณนายบัวทอง นะคุณนายบัวทองเป็นไดเป็นได เดี๋ยวเราจะมาพากลับบ้านนะคะ คุณบัวทองได้นอนกลางวันไหม น่าจะนอนอยู่นะจ๊ะ มาเอ็มเล็มซี อาเล็มหญ้าแถวนี้นะคะ ตอนเช้าตอนกลางวันเราก็ตัดหญ้าตรงนี้นะคะ ให้จ้ะนี่ ป่าหญ้านะคะ นี่ป่าหญ้าจ้ะ ป่าหญ้าอันนี้เปิดปลูก ปลูก ปลูกตอนต้นหน้าฝนนะคะเดือน ช่วงเดือนไหนเนาะ แต่ว่ามันมันพอตัดอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่กล้าตัด เพราะว่าตัดช่วงนี้มันแห้งนะคะ กลัวว่าตัดแล้วจะตายนะจ๊ะ ตัดแล้วต้นหญ้าจะตายก็เลยยังไม่ได้ตัดนี่ อันนี้คือน้องกิน <laughs> กินหญ้านะคะหญ้า เล็มหญ้าไปจ้ะ เราก็เล็มเล็มเล็มหญ้านี้ให้นะคะ มาโยนให้กลางวันจ้ะ คุณนายบัวทอง มามัดที่ป่าอย่างนี้กลางวันก็มาดูนะจ๊ะ เปลี่ยนหลักมัดอยู่จ้ะ กลางวันพาไปดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำนู่นทางนู่นนะคะ มีสระ มีสระน้ำไกลๆทางนู้นจ้ะ เดินไปประมาณห้าร้อย ห้าร้อยเมตรอยู่จ้ะ โอ้นี่ร่องรอยการนอนกลางวันของคุณนายคุณบัวทอง นี่จ้ะนี่ <laughs> ยาเตียนเตียนอย่างนี้แสดงว่านอนนะคะนี่ หลักฐานการนอนของคุณบัวทองตอนกลางวัน นี่ยาเรียบเลย โอ้ได้นอนที่นอนดีอะ แห้งนะคะแห้งจ้ะ โอ้ดูหักไม้เขา <laughs> เดินไปเล่นทางนู้นนะคะนู้นหักร่องรอยการหักไม้ อ่าอันนี้พ่อควานน่าจะมาเปลี่ยนหลักมัด เปลี่ยนหลักมัดนะคะตอนกลางวันจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คือการกินยาธรรมชาตินะจ๊ะ กินอยู่นะจ๊ะกิน พามามัดป่าก็อย่างนี้นะจ๊ะได้กินหญ้า กินหญ้าอื่นที่ไม่ใช่หญ้าเนเปียนะจ๊ะ คือหญ้าอย่างน้องก็ได้กินแต่หญ้าเนเปียอย่างเดียวบางทีก็เบื่อเหมือนกันนะจ๊ะ กินหญ้ากินหญ้าเนเปียแล้วก็อ้อยนะคะ อย่างอย่างหญ้านี้นะจ๊ะนี่ คือเราไม่ค่อยได้เกี่ยวหญ้าที่น้องกำลังกินนี่ คือมันมันไม่คุ้มเกี่ยวนะจ๊ะมันน้อยนะคะ คือถ้าเขาจะได้กินก็คือพาเขามามัดอย่างนี้นะคะ จ้ะนะ มัดอย่างนี้ดีกว่ามัดอยู่ที่บ้านนะคะ ได้เดินเล่นเดินได้กินได้เปลี่ยนอาหารบ้างอย่างนี้นะคะ เอาเครือ นี่จะหญ้าแปลงหญ้านะคะนี่ หน้านี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะแปลงหญ้า ตัดสุมสี่สุมห้าไม่ได้นะคะ ไม่เหลือพัน <laughs> ถ้าตัดสุมสี่สุมห้านี่ไม่เหลือพันนะคะ ต้องแก่สักระยะขนาดหนึ่งคือว่าเหมือนว่า เขามีความทนทานนะจ๊ะเขาทน เขาอันนั้นนะจ๊ะ ต้องแก่แก่แก่ขนาดหนึ่งต้องแก่แก่ก่อนนะคะถึงตัดจะอ่อนๆตัดไม่ได้ ถ้าอ่อนๆตัดไปไม่เหลือพันธุ์จะ แห้งตายหมด อืม ง่วงนอน คุณนายบัวทอง ทั้งกินทั้งนอน เอายา บรรทุกดินบรรทุก นายบัวทองบรรทุกดิน โอ้ยดู โอ้ยดูรอยขูดไม้ รอยไม้ขูดจะดูเนาะนายบัวทอง เล่นไปทั่วเด้จ้านน หักไม้ เฮ้ยเนาะ ตุ้งตุ้ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ โอ้นุ่นอีกหลักหนึ่งตอนกลางวันตอนเช้าน่าจะเป็นหลักนู่นนะคะ นุ่นนุ่นตรงนั้นก็ลอยเตียนลอยนอน กลางกลางวันหลักนี้จ้ะ อาจจะเจอกันคลิปต่อไปจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดี ค่ะ